บุญผลาพอดีเลยเพลงนี่
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ มันจะเสียงดังหน่อยนะคะพี่น้อง อันนี้เพื่อนสาวนะคะ เพื่อนสาวโสดอยู่
บักคัก
โสดปะคะ
มาครับบ่
โสดได้เนี่ย
โสดค่ะ อุ้มค่ะ อุ้มค่ะ ยี่สิบค่ะ
เท่ากัน
ซ้ำกันกับแอม
เท่ากัน คนบลบือเหมือนกันค่ะ คนบลบือ
คุยเพื่อนทุกคนนี่ตั้งมีโทรศัพท์เป็นของเจ้าของแล้วนะแบบต้องชื่อว่า
เอาไม่เห็นยูทูบเบอร์บ่
เออดูวิธียูทูบเบอร์น่ะ
เห็นไหมเสียเปียว คือบ่ คืออยู่คืออยู่ มักแล้วมักคักแล้วแมน มักคักแล้วเออ
มาครับ
คนน่ะเอียงไปเอียงไปปันเมาย่อยขาดวะ <laughs> ไปข้างเดียวโคโลเลย ผู้สาวก็โสด ผู้สาวก็โสดผู้บ่าวก็มักเห็นได้บัดนี้ไปจั่งใดต่อบัดนี้
ได้เอาขันหมากมาเลยมือนี่
นี่ กาแจ้งสามแสนกาแจ้งบ่นี่
วิ
ฮะ
แถมเขาอีกห้าซอบ
แถมเขาอีกห้าสอบ ป้า คือใจเดี๋ยวมาผู้สาวเราบาดเฮียเปียว
แบตโทรศัพท์ผมเบิด
เจ้ ผู้สาวไหนเอาเฟซนะมึงดู
คือเบิร์ดไว้แท้
ไหนเอาหน้าเฟซนะมึงก็ดู ไหนมา
อืม
โอ้
เดี๋ยวเขาสิร้องเพลงให้ฟังร้องเพลงม่วนคือหยัง
เอาไปยังก็ไปนั่งปิดตาไปยังสั่นใน
เอา
ในเฟซอ่ะ
สายฝอบ่ฮู้จักติ
เจ้
ปิดไว้ซื้อค่ะ
เอาเฟซมันก็เป็นภาษาอังกฤษสั่น
เอ ดับเบิล โอ เอ็ม
อุ้มอุ้ม
อ๋ออุ้ม เป็นอะไรมากหรือเปล่า ในหน้าเฟซ
ปิดไว้ซื้อว่าสิเป็นไหน
สายฝอ
เออ
สาวบลบือ
อะไรมันเล่งอ่ะมันเล่งอ่ะว่าสมมติตัวไหนเนี่ยมันเล่งเนี่ยมันเละเละเละมัน
เมื่ อ เอียง มีโตยังซะแน่ มีโต
จะได้โอนก้อนเนี่ยนะคันแมน
โตยังซะแน่ A O O M
เอ โอ
A O O M อุ้ม
แม่นผู้เบากับเบิดเพื่อนผู้สาวกับบ่ได้
โอ้น้ำแอมมีอยู่
น้ำแอมมีอยู่
ครับ เดี๋ยวไม่ยังครับเดี๋ยว
เต้
อายุยี่สิบเท่ากันกับเจม บลบือกัน
เนี่ย
โรงเรียนเดียวกันบ่
บ่ นี่เรียนในเมืองนี่เรียนบ้านนอก
เรียนยังไงยังไงก็
อันนี้เรียนในอำเภออันนี้เรียนบ้านนอก
อ๋อ
ฉันนี่แหละเรียนบ้านนอกอะ
มาคือเก่าแหละมันว่าเปรียว
ได้ไหมครับเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า
เอาไปเป็นตะไคร่น้องบัวลำพูเลย
พระนคร แม่น
เอาเป็นสาวผู้ไทยเลยบ่
อันเพิ่นไปน้ำนี่
อ่า
อันเพิ่นไปน้ำ
ไปเพียงเพิ่นจะบ่ไปเนาะเพิ่นโสดเนาะ เพิ่นสิไปแต่งของจังน้อยนี่
นี่ครับผมจองตัวรถมา
บ่บาปหมู่ฉันหลาย
สิไปแต่งของแล้วแม่นี่แม่
โซแมนยูว่าเป็นเหรอเนี่ยวันนี้
<laughs>
โอ้ยลิ้นอันนี้
เออเขินแล้วไปแต่งของเหรอไปซอยเพิ่นแต่งของกันลูก
สิเป็นนะ
ยางไปแต่งกระเป๋าตัว
เต้ เพิ่นจะไปเอากระเป๋ามาเหรอ
ใส่
เอาเก็บมาไว้เลยครับ
โอ้บอยเขาเจ็บไม่หมดเลย <laughs> สามแสนบ่ต่อจะบาทเลย
เอาว่าครับ
ฮะ
แถมเขาหาสอบ
ไม่ แถมเขาอีกห้าสอบ เงินสามแสนทองสิบบาท
เฮ้ยเอาไปเลยครับคุณท่อนสิบบาท
ทองสิบบาทแล้วก็เงินสามแสน เขาห้าสอบ
อันท่องท่องอยากต่อลงจังไรอยู่ครับว่าต้องอยู่ท่องแพง
<laughs> จะ
ทองลงทองลงแล้วลงแล้ว
ผู้สาว ผู้สาวเป็นไหนผู้สาวโอเคบ่ เงินสามแสนทองสิบบาทเขาห้าสอบ้
โอ บ่คันอยากมีผัว
<laughs> ว่าท่านอยากมีผัวปะนะ <laughs> เสียเงา เดี๋ยวจะไปเป็นสะใภ้หนองบัวลำพูอยู่เนี่ย
อยากไปวะอยากไปวะ
<laughs> ส่งผมเสียเงาไปมาจะส่งผมเสียเงาแหละไปว่าเป็นน้ำใสใจจริงวะ เต๋าสมใจครับอันนั้นสมัยตะกี้ไหม <laughs> เออ เท่ด้วยแหละต้องผมต้องเท่ด้วยแหละ
เนี่ยหินเหล็กไฟสิ
เออต้องผมต้องเท่ด้วยแหละ ว่า <laughs> เท่ด้วยแหละ
<laughs>
เจ้าลองปัดเตะแบบข่อยเบิ่ง บ่ให้มันไปข้างเดียวแบบข่อยนี่แม่ บ่ปัดไปหมดเลยเออนั่นละ
ทางเดียวรอกว่า
เออ ปัดลงพร้อมปัดลงพงหน้าผากน้ำ
<laughs>
เออนั่นแหละแจ๋ว เอาข้างนี้ไปน้ำเอาข้างหูไปน้ำเอาข้างหูไปน้ำเอาปัดมาทางเดียวกันไหมบ่แม่นปัดมาขามมาเลยขามมาทางหน้าเด้ เออให้มันโปกลงคือข่อยนี่แม่โปกลงหน้าผากนี่ข่อย
แล้วของเจ้าเนาะ
บ่ลูบลงเลยลูบลงเจ้าต้องลูบให้มันลงหน้าผากสิ
เฮ้ย หัวคือหางเป็ดนี่แม่
ลูบจากเทิงๆมาลงมาไงเออนั่นละ มัน มันโอ้ยรอก็เสียกลางอยู่เสียเงาอีหลี ดูดีบักคักเลย เกี่ยวเฮ็ดได้บ่นี่
โอ้ยรุ่นนี้ ไม่ได้แล้วครับมันหยอง
ผู้สาวก็มักคักแล้วล่ะเดี๋ยวให้รอจนเลิกงานได้บ่นี่เขาจะได้
ไปน้ำเตะ
เลิกไอ้งานนี่ได้บ่
โอ้ย เฮียเปียวสิญาติอันเฮียเปียวมาจากกันซุปเปอร์ยาวเฮ็ดหยังซะดิ
เด้
ซุปเปอร์ยาวสิมาอยู่สารคามแล้วเด้บัดนี้
บ่ได้เรียนต่อหรอบ่
เรียนอยู่ค่ะหนูมาเห็นงานอยู่นี่สามมือ
เรียนอยู่ อ๋อบ่ได้ไม่
เรียนราชภัฏค่ะ
ราชภัฏปีใดล่ะ
ปีสอง
ปีสอง คณะอิหยัง
คณะมนุษย์อ่ะ
มนุษยศาสตร์
ภาษาอังกฤษ
ฮะ
ภาษาอังกฤษเหรอ
มนุษย์มนุษย์
อยากได้ผัวฝรั่งมันว่าอยากได้ผัวฝรั่ง
แม่น
อันบอกภาษาอังกฤษเป็นปะเนี่ย
บอกภาษาอังกฤษได้ปะเขาอยากได้ผัวฝรั่ง
อยู่ในไทยผม
เขาเขาบอกภาษาอังกฤษเก่งเขาเป็นสายฝอเขาบอกว่าอยากได้ผัวฝรั่ง คันบอกภาษาอังกฤษเป็นเขาบอกว่าสิเอาเลยค่ะนะ
โอ้ ขึ้นยากอยู่ครับภาษาอังกฤษ เพราะว่าผมไม่ได้กลับมายามบ้านเกิดโดนแล้วนะครับ
บ่ได้
บ้านเกิดอยู่ไสล่ะ
บ้านเกิด
อ่าผมเกิดอยู่ลอนดอนครับไม่ยังอยู่ปารีส
ลอนดอน
เด้
โอ้ลอนดอน
นี่ค่ะอาหาร
วันนี้เลี้ยงข้าวเสียยาว เสียยาวมามาเยี่ยม
อันนี้ต้มไก่
ขอบคุณมากครับ
อ่าเสียเดียวว่องเลี้ยงเขาเสียเดียว
มาไก่
ตอนตอนนั้นตอนเคลียร์เงินเนี่ยจะคอยออกกันที่หลังบอกให้ดูดีกัน
เช็ดหน้ากล้องก่อนเดี๋ยว
โอ้ยไง
<laughs> มันมั่ว
มื้อนี้ มื้อนี้ภาพผมมาถ่ายคลิปประกวมเลยที่แรก
เออ
ถ่ายถ่ายคลิปไปแล้วป้ายภาพสารข้ามมัน
ผู้สาวผู้สาวเงยหน้าด้วย
ยิ้มนะครับ
ทายผู้สาวกับผู้สาวอีหลีผู้นี้บ่ได้เข้าฮอดกล้องเด้อ
บ่เป็นหยังคนไทยผู้สาว
ตอนนี้ได้โอกาสมาเลี้ยงข้าวค่ะ
เลี้ยงเขา ท่านกักเขาไหม
ฮะกินน้ำกูเนี่ย
กินน้ำกันด้วย
กินเขาไป
เนี่ยค่ะแอมมาขอ
เอาน้ำกันนี่ล่ะ กินหลายๆมันสิอ้วน
นะ ว่าลูก
ไม่อ้วนหรอกหุ่นดีอยู่
ไว้ตอนนั้นมันจอยกว่าฉันอยู่ดิ
เจ้
เออ
มีผู้บ่าวเหรอวะ
บ่ทันมียังวะ
บ่มีดอก
หนูบ่มี บ่มีดอก
อยู่แต่กับหมู่
บ่มีผู้เดียว
บ่มีคนเอา
บ่รุ่นนี้บ่มีผู้เดียว
ให้ว่าจังได
บ่มีบ่มี
มีอย่างครับผม
ฮะ
มีอย่าง
นี่เด้คนข้างๆ
เรียกว่าบ่มีสิบ่มีผู้เดียว
เอ อ
อัน รุ่นนี้อ่ะ มีค่าห้องไหมครับ
เฮ้ย
เนี่ย
แน่นอนนะวะ
บ่ทันมี เดือนนี้บ่ทันมี
ค่าเทอมกับบ่ทันมีดิ
แม่นตัวเอาของบ่ค่ะ
ปกตินี่ นิดหน่อยครับผม
นี่เอาผู้สาวตาไข่กูไปกินบักหลายมางั้นเนี่ยเอาถ้วยนี่รถเนี่ย
แคบแคบหมูอยู่บ้านถุงหนึ่งติ
เออ
ตักให้หลายๆเลย
ตักใส่ถ้วยแล้วก็งุ้มลงไปคือยังเขามันไก่ไป
ผู้สาวตักข้าวให้พร้อม
แซวผู้สาวเนี่ย เอาใส่ถ้วยกันเลย แซวผู้สาวเนี่ย ถาม
เรา ปกตินี่หอพักเขาให้คนนอกเขาอะครับ หอพักเขาให้คนนอกเขา
ไอ้พักหอพักหญิงแม่
อืมคือบอกคอยแท้
ยังอยากเข้าไปในหอเขาเดี๋ยว
เวลา
จ้ะ
ย่านของหกเลยซอยจัดจังหน่อยนะ
เนี่ยเบียวมักสาวแล้วนี่พี่น้องไง อ่ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าจะได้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 ไล่ปะเพี้ยนได้แล้วเดือไล่ปะเนี่ย ขอเองเด้อมาขอให้เด้อ ขอเองเด้อ
จะได้เด้แบดเบิร์ดวะ
เออ เขียนไว้ใส่กระดาษตัว
ผู้ใดมาแบ่งยืมนะครับ
เอา กินน้ำเปล่าป่ะคะ กินน้ำเปล่า
ยกให้เงียบเดียว
นี่ค่ะ ขอกินข้าวก่อนนะคะ พี่น้องก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง เจ๊ แอมด้วยนะคะ ขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาไม่